กทมวันนี้เอ่อตามอะไรนะตามทางจังหวัดอื่นๆมาติดๆเลยสำหรับการเปิดแอปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อา
ใช่ใช่ก็คือสำหรับคนกรุงอันนี้ก็คือสำหรับคนกรุงเทพ
ค่ะ
ครับผม
เนาะหมอพร้อมสำหรับทั่วประเทศณวันนี้หมอพร้อมยังลงไม่ได้
ก็ใช่ฮะ ครับ
อ่ะของคนกรุงเทพถือว่าเป็นข่าวดี
อืม ค่ะ
ครับ
เขาสามารถที่จะลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้
อา
เฉพาะกรุงเทพนะ
เฉพาะคนกรุงเทพนะที่มี
อ่าโอเค
ที่มีที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
อ่าไม่เฉพาะแค่ไม่เฉพาะแค่มีทะเบียนบ้าน
ค่ะ อืม
อืมขออยู่สองอย่างอ่ะสำหรับมาตราสามสิบสามก็ได้ด้วยนะคนที่อยู่ใน
อืม
อืม
มาตราสามสิบสามแล้วก็มีทะเบียนเรียกว่ามีที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพก็ได้ด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ่าขอ
สำหรับคนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยง
ค่ะ
อือฮึ
อืมโดยสามารถลงทะเบียนได้นะคะผ่านทางสามช่องทางอย่างที่เราเคยพูดไปก็คือนี่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม แอปเป่าตังแอปเป่า
ครับ
ค่ะ
ตังเนี่ยถ้าจะให้ดูดีๆนะคะเมื่อกดเข้าไปในแอปเป่าตังเนี่ยมันจะมีข้างบนเนี่ยมันจะเขียนว่ากระเป๋าสุขภาพ
อา
อืม
อย่าไปกดลงอันนั้นนะ
ใช
ไม่ใช่อัน่นั้นนะ
ไม่ใช่อันนั้นค่ะ
ต้องเลื่อนลงมาด้านล่าง
มันจะอยู่แถบข้างล่างเลย อันเล็กๆ
เออมันจะอยู่แถบข้างล่างลงมาเลย
เป็นบริการแนะนำ
เขียนว่าโครงการไทยร่วมใจแจ้งความประสงค์จองฉีดวัคซีน
เออ ใช่ค่ะพอ
จะเป็นรูปธงชาติรูปวัคซีนเลย
อืม
แล้วก็กดไอ้กดว่ะ
กดเข้า กดเข้าไป
ครับครับ
ขอโทษทีกดเข้าไปตรงนั้นนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลทำตามขั้นตอนอ่ะมันก็จะมีให้กรอกชื่อที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชนที่อยู่เนี่ยคือที่อยู่ปัจจุบัน
เลย ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงหลังจาก
อืม
อือฮึ
นั้นก็กดส่งเข้าไปตามข้อความนะคะแล้วก็รอรับ
ค่ะ เริ่มลงได้ตอนกี่โมงคะ?
เริ่มลงทั้งหมดนะคะวันนี้เฉพาะวันนี้วันเดียวเนาะเริ่มที่เที่ยง
อา เที่ยงถึง
รวมถึงที่ร้านสะดวกซื้อด้วยอ่านะคะ
อา
โอ้ใกล้ใกล้แล้วนี่
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เที่ยงวันนี้นะคะใครตอนเช้าที่ที่เข้าไปลงทะเบียนแล้วอาจจะยังไม่ได้ก็ยังไม่
อืม
ค่ะ
ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะระบบมันล่มหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็คือเขาวันนี้วันแรกเขาจะเปิดระบบประมาณเที่ยง
ใช่ค่ะ เที่ยงถึง สี่ทุ่ม นะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าวันต่อๆไปก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มแล้วก็สำหรับร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาจะมีเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
เฉพาะก็คือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
นะสำหรับร้านสะดวกซื้อนะคะก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนกันได้หรือถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าฉันลงทะเบียนแบบนี้ฉันถูกไหม
อืม
เอส เอ็ม เอส ข้อความแบบนี้ฉันจะเลือกโรงพยาบาลยังไงก็โทรสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งหก
ได้ ค่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
อืม
ครับ
เขาบอกว่ามีทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบคู่สายด้วยกันในการให้ข้อมูล
ค่ะ
กับกับประชาชนในการลงทะเบียน
อืม
อืม
ขอเบอร์สายด่วนอีกทีได้ไหม
เบอร์สายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งหก
อ่า
ตอนนี้คือสายด่วนเยอะมาก
แต่ว่ามีหลายคู่สายใช่ไหมคะ
เขาบอกว่ามี สี่ร้อยห้าสิบ คู่สายนะเพราะ
อืม
เดี๋ยว
ว่าเป็นการผนึกกำลังกันระหว่างสาม
ก็
สามเครือข่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่ของบ้านเรา
อ่า
ถ้าถ้าถ้าใครมีข้อสงสัยแล้วโทรไปสายด่วนนี้แล้วยังไงก็บอกกล่าวกันมาบ้างจะได้รู้ว่า
ก็อาจจะเพียงพอ อ่า คอมเมนต์
เออเข้า
โทรติด
คอมเมนต์
มาคอมเมนต์หน่อย
โทรติดไม่ติดหรือว่าติดแล้วเจ้า
ก็ได้
มีคนรับไหม
หน้าที่ รับไหมรับร
อ่า
อืม
อนานไหมยังไงก็คอม
ตอบ
อืม
เมนต์หน่อยเราจะได้บอกเล่า
ครบถ้วนหรือเปล่า
บอกเล่าสู่กันฟังให้คนอื่น
ใช่ใช่หรือ
ค่ะ
รับรู้ด้วย
หรือใครที่ไปต่อแถวลงทะเบียน
ครับ
อืม
เออ ที่เซเว่นแล้วได้รับการเออ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ มาเล่าให้เราฟังได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้
จ้ะ
ในโลกโซเชียล <laughs> ผมเชื่อว่าต้องมีคนลงเยอะแยะแหละเกี่ยวกับการต่อแถวการ
อ่
เออการให้
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวันแรกไง
า
บริการอืม
เดี๋ยวเราจะมารอดูกันช่วงบ่ายๆ
อะไรที่เป็นแบบของใหม่ๆอ่ะนะจะมีการ
ค่ะ
อืม
ถ่ายรูปกันอะไรว่านี่มาแล้วนะมาทำแล้วนะวันนี้คิวยาวนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อืม อืม
อ่าบางคนก็อาจจะไม่สะดวกแบบกรอกข้อมูลก็อาจจะแบบชอบไปไปเดินไปเจอหน้าไปถาม
เดี๋ยวคงมาลองดู
เออแต่กับ
ก็ลองเดินทางไปดูได้ค่ะ
ใครที่
ซึ่งมีเยอะด้วยแบบเนี้ย
ใช
ใช่
แบบที่น้องพิมพ์ว่ามีเยอะด้วย
่
แต่ใครที่ไปที่ร้านสะดวกซื้ออย่าลืมเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย
อืม ใช่ค่ะแล้วก็บัตร
ครับ
เพราะว่าเขาจะต้องเอาบัตรประชาชนกับโทรศัพท์มือถือเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งข้อมูลหาเรา
ประชาชน ใช่ส่ง โอทีพี อืม
เออ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนจริงๆว่าเรานี่แหละเออ
ใช่ค่ะว่าเรามาลงเองนะ
ใช่
อืม
อืม
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเอาไป
ห้ามลืมมันนะโทรมือถือ
ใช่
เอาของคนอื่นไปลงได้ไหม
ถ้าทางถ้าถ้าถ้าทางโทรศัพท์เนี่ย ถ้าเอาของคนอื่นไปลงเนี่ยก็ต้องเอามือถือเข้าไปด้วย
เออ
เออ ถ้าเราจะถือของญาติ สมมติเราจะไปลงให้พ่อแม่พี่น้องเราก็ต้องไปถือไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะส่งข้อมูลนัดหมายเวลาสถานที่มาในโทรศัพท์เราไง
อืม
เออ ถ้าเราวันที่เราจะไปฉีด สมมติพี่กดจะไปฉีด แต่
ค่ะ
อืม
โทรศัพท์อยู่ที่ภรรยา
ค่ะ
อ่ะ ก็ไม่ได้อีกนะข้อข้อมูลใครข้อมูลมัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะลงให้คนอื่นง่ายๆที่สุดเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรวมใจ
ครับ
ดอทคอม
เขามีแจ้งไหมคะพี่จุ๊บว่าเป็นวัคซีนตัวไหนหรือยังไม่มีแจ้ง
ว่า อ่าไม่มีแจ้งค่ะ บอกแค่ว่ามีวัคซีน
อืม อ่า
เป็นลงทะเบียนไว้ก่อนอ่ะอันดับแรกใช่ไหมเพื่อเพื่อเขาเพื่อเขาที่จะตรวจจำนวนตรวจอะไรให้เรียบร้อย่
บอกว่ามีวัคซีน ใช เขาบอกว่าเจ็ดมิยอเริ่มฉีดได้
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าเป็นวัคซีนตัวไหน
อืม ใช่
นะคะ
อะไรนะมือถือกับบัตรประชาชน
ใช่ ถ้าถ้าจะออกไปข้างนอก
อืม
ถ้าจะออกไปที่ร้านสะดวกซื้อ เช่นวัน
อืม
ค่ะ
นี้เดินห้างแล้ว
ก็ห้ามลืมนะ
เอ้ยฉันยังไม่ได้จองเลย
ตอนนี้ก็จะมีร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
พวกอ่าค่ายโทรศัพท์มีเปิดรับแบบช่วยฉีดวัคซีนอย่างนี้ไหม
เอ่อ พวกเปิดค่ายโทรศัพท์เนี่ยยังไม่มั่นใจนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในระบบเนี่ยก็คือเหมือนกับเขามั่นใจว่าเราจะเราจะกังวลเรื่อง โอ ที พี กันถูกไหมคะเวลาลงทะเบียน
อืมใช่ค่ะ
ทีนี้เขาก็สร้างความมั่นใจในการที่ว่า
ติดต่อค่าย
ได้แน่นอนไม่มีปัญหาในเรื่องของการส่ง โอ ที พี มาเพื่อยืนยันสิทธิ์หรือการส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาข้อความเพื่อ
ค่ะ
รับนัดหมาย เออ
อืม
จ้ะตอนนี้ก็คือไปลงได้สะดวกละอ่ะเดินออกมา
ค่ะ อ่า
มันสะดวกแน่ๆแหละเพราะว่า
หน้าบ้านเจอร้านสะดวกซื้อ
ทั่วถึงเนาะ
เพราะว่าร้านสะดวกซื้ออ่ะอย่างแบบเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทท็อปอะไรพวกเนี้ย
ใกล้บ้าน
อืม
คือเจอกันแทบจะ
ทุกที่
ทุกที
ไม่เกิน่ไม่เกินห้าร้อยเมตรก็เจออีกแล้ว
มินิบิ๊กซีอย่างเงี้ย
อย่าง อย่างหมู่บ้านหมู่บ้านหนูอ่ะอย่างหมู่บ้านหนูมีเซเว่นสามเซเว่นมี
ใช่ไหม อืม
เออ
โลตัสมีบิ๊กซีโอ้โหเต็มเลย
เออเต็มไปหมดเออ
ใช่ไหม
หรืออย่างวันเนี้ย วันเนี้ย สมมติคุณจะไปธนาคาร
ครับ
คุณไปทำธุรกรรมที่ห้าง เอ้ย
ค่ะ
อืม
เดินผ่านท็อป
อา แวะหน่อย
แวะหน่อย
อืม
เออแต่จริงๆก็อยากให้ฉีดวัคซีนเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
<laughs> อา ไม่แน่ อาจจะเป็นการปูทางนำร่องก็ได้ ถ้า ถ
อืม
อ๋อ
้ามัน work ถ้า ถ้ามันดีก็อาจจะปรับมาใช้วิธีนี้กันหมด แล้วก็แบบนี้ก็ได้นะ
อืม เนาะ แบบที่ว่า
ค่ะ
เออ
onsite ใช่ไหม
ใช่
เออ
อืม
เดี๋ยวเขาดู ขอดูแนวโน้มก่อน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็เป็น on-site แล้วเนาะ
อืม
ก็ ยี่สิบห้า แห่งนะคะสามารถเลือกได้
ค่ะ อืม
อืม
ครับผม
จ้ะ